แล้วเรามีคุยเรื่องแต่งงานกันบ้างไหม
ผม ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่า คืออายุก็อาจจะแบบโตแล้วก็จริงแต่ว่าหนูว่าหนู ความเป็นหนูไม่ได้โตขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เพิ่งมีแฟนด้วยก็มีอะไรหลายอย่างที่อาจจะต้องแบบเรียนรู้และหลายๆอย่างหนูก็เพิ่งแบบเพิ่งรู้เองว่าแบบเออการมีแฟนมันแบบต้องเป็นยังไงรู้สึกยังไงคิดว่าอาจจะใช้เวลาอีกแบบเยอะๆอยู่อะค่ะ
กลับมาแล้วมันมองถึงอนาคตมากแค่ไหนกับ
จริงๆพวกเราก็มองกันตลอดนะครับ เราก็เรื่อยๆกับความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็คือจริงๆช่วงนี้มันด้วยความที่ อายุมันก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่เราต้องเขาเรียกอะไร เก็บเงินทำงานไปเรื่อยอะไรอย่างนี้มากกว่าครับแต่ถามว่าอนาคตมองไหมก็แน่นอนครับมองอยู่แล้ว
แล้วมีคุยประเด็นนี้บ้างหรือยัง
ผมว่าคุยกันตลอด <laughs> คุยกันตลอดคุยกันตลอดคือหมายถึงว่า คุยเพื่อเตรียมตัวกันมากกว่าครับว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงต่อเฮ้ยถ้าเราทำอย่างนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้เราพร้อมแค่ไหนความมั่นคงของเราเพียงพอไหมอะไรประมาณนั้นครับผม
ไปถึงคุยเรื่องแต่งงานอ่ะนะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นก็พี่ถามเรื่องแต่งงานหรือเปล่า
ใช่
ก็หมายความว่าอัปเดตความพร้อมกันตลอดใช่ไหม
ใช่ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับทุกอย่างในทุกด้าน
แต่งแน่นอน
ก็แน่นอนนะครับ
ค่ะ
เก้าคบกับพี่ก๊อตกี่ปีแล้ว
ประมาณ4 ปีค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถามค่ะมีโอกาสได้วางแผนเรื่องอนาคต
ค่ะ อ๋อจริงๆก็รู้สึกเหมือนพยายามช่วยกันทำงานแล้วก็
ไหม
support กันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าโตขึ้น ก็คิดว่าแบบให้มันเหมือนให้ต่างคนต่างโตมากกว่านี้ก่อนคือหนูมีแฟนคนแรกหนูว่าหนูยังมีอะไรหลายอย่างที่หนูรู้สึกว่าแบบมันเรายังไม่ได้เข้าใจ100%แล้วแค่ตอนเนี้ยค่ะมันก็เหมือนกำลังแบบ เป็นจุดที่เราค่อยๆโตของเราอ่ะเขาอาจจะแบบมีวุฒิภาวะบางอย่างที่โตกว่าแต่ว่าหนูยังใหม่แบบหมายถึงว่าเรายัง คิดว่าอาจจะต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือพี่ก๊อตนี่ก็คือแฟนคนแรกเลย
ใช่ใช่ค่ะก็ปรับเยอะมากๆแบบเอาง่ายๆว่าปรับแบบทุกอย่างในชีวิตเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนก็เป็นการเปิดใจให้แบบคนคนหนึงเข้ามาสนิทด้วย แล้วบางทีเราชอบอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะหรือจะออกไปข้างนอกถ้าไม่ใช่ครอบครัวเราก็จะแบบไม่ค่อยออกไปอะไรเงี้ยเราก็เหมือนก็อ่ะอนุญาตให้เขาเหมือนเข้ามาในชีวิตได้อะไรเงี้ยค่ะก็
ก็คือเขามาช่วยเติมเต็มในชีวิตของเราให้ดีขึ้น
ใช่ค่ะหนูเหมือนพอมองย้อนกลับไปก็รู้สึกว่าหลายอย่างที่เราแบบเออได้ออกไปคาเฟ่บ้างได้ไปเที่ยวหรือได้ไปแบบทำอะไรหลายๆอย่างคือถ้าไม่มีเขาหนูก็ไม่รู้ว่าแบบหนูจะออกไปใช้ชีวิตแบบนั้นไหมเขาก็เป็นเหมือนแบบ อะไรที่เหมือนแบบ พาหนูออกไปใช้ชีวิตมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ดีอ่ะถ้าพี่เขาฟังอยู่ฝากอะไรบอกพี่เขาหน่อย
อะไรนะ
ถ้าพี่ก๊อตฟังอยู่ฝาก
อ๋อ ก็ขอบ
โมเมนต์น่ารักเหมือน TikTok อ่ะ
ใช่ค่ะก็แบบขอบคุณมากๆเลยที่แบบเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้แบบทุกอย่างเลย